พร้อมนะ
อ่า อ่ะพี่สกายวันนี้แต่งเต็มเลยมางานเปิดตัว
จ้ะ
Lilo Stitch เราพากย์เป็น
เราพากย์เป็นเดวิดครับ
เดวิดก็คือ
เดวิดครับผมก็คือชายหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นชาวฮาวายครับ
ที่อยู่เคียงข้างกับ
ที่อยู่เคียงข้างกับสติชครับ
ไม่ใช่สิเขามีคนข้างกาย
แฟนเขาชื่อนานี
อะไรนะครับ
เขามีคนข้างกาย
อ๋อคนนั้นเป็นเพื่อนครับ
ชื่อว่า
นานี่
อ่า
อ้าวไม่ใช่นานี้หรอ
คุ้นเคย
นานี่
นานี่อ๋อ
ทำไมนานี้นานี่นานี้มันตามมาตลอดเลยอะ
อาจจะเป็น ความบังเอิญแบบมิตรภาพ
เออแต่ภา
เพราะว่าในเรื่องเขาก็เป็นเพื่อนกัน
ษาอังกฤษเขียนเหมือนกันเนาะ
นานี้
ครับ
เออ
เดี๋ยวบอกให้นานี่ไปเปลี่ยนครับ
เฮ้ยอ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะ
จะได้ไม่เหมือนกัน
เออ
อ่ะมาเอามาหนังก่อนเนาะเป็นไง
จ้ะ
ครับ
บ้างคะได้มาพากย์หนังแบบเป็นขวัญใจเด็กๆเลย
ใช่ครับจริงๆเรื่องนี้ก็เป็น เรื่องโปรดของเราตอนเด็กเหมือนกันครับ top 3 แอนิเมชันที่เราชอบมากครับก็ดีใจมากที่ วันนี้ได้รับโอกาสมาพากย์เสียงเป็นเดวิด
โชว์หน่อยค่ะเดวิด
นิดนึงนิดนึง
เสียงมันเป็นยังไงนะ
โอ้โห
สักซีนหนึ่ง
เสียงตอนนี้มันขึ้นจมูกอะดิมันจะไม่เหมือนตัวจริง
แล้วไม่เราต้องดัดเสียงไหม
ก็ มันจะมีความ พากย์ให้แบบว่าอารมณ์มันออกมาชัดเจนมากขึ้น
อ่า
ผมว่าแบบ feel เหมือนแบบว่า เราต้องพากย์ให้แบบคนรู้สึกจากคำพูดเราเลยว่าเรากำลังรู้สึกอะไรอยู่
ก็ไปฟังพากย์ไทยได้
ครับ ใช่ครับก็ไปฟังพากย์ไทยได้ครับ 22 พฤษภาคมนี้นะครับในโรงภาพยนตร์ครับ
ยากไหมพี่สกายเพราะว่าเป็นเรื่องแรกด้วยไหมที่แบบภาพแบบเต็มๆขนาดนี้
ครับ เรื่องแรกเรื่องแรกในชีวิตเลยครับก็ยากครับก็ รู้สึกว่าค่อนข้างท้าทายเพราะว่ามันใช้คนละ skill กับการแสดง
ค่ะ
คืออาจจะมีการ relate บ้างแต่ผมว่ามันจะมีบางอย่างที่ไม่เหมือนกันครับแล้วก็ โชคดีมากที่ได้เจอทีมดิสนีย์เพราะว่าพี่ๆทีมดิสนีย์ผู้กำกับโปรดิวเซอร์
อืม
sound engineer เขาก็แบบคอย cheer up เราแล้วก็ช่วยเหลือเราอย่างเต็มที่ครับ
เออ
แล้วเป็นไงคะแบบความสนุกของเรื่องมันอยู่ตรงไหนเอ่ยเวลาได้พากย์
ครับ ก็ นอกจากได้พากย์แล้วก็ได้เห็นแบบว่า footage บางส่วนของหนังมาแล้วด้วยก็เลยรู้สึกว่าสติชจะกลายเป็นแบบว่าไอคอนแบบว่าเป็น
อืม
หัวป่วนป่วน
หนึ่งในเออเป็นหนึ่งในตัวละครที่แฟนๆดิสนีย์น่าจะชอบที่สุดเลย
อืม
ค่ะ ก่อน
ทำให้เรื่องวุ่นวาย
ใช่ครับเรื่องวุ่นวายมากๆถึง
เออ
สกายกับสติ๊ดไหนน่ารักกว่ากันคะสกายกับสติ๊ด
ต้องสกายกับนานิหรือเปล่าหรือสกายหรือสติ๊กกับนานิ
โอ้ยปวดหัวจังขอพับไมค์เท่านี้นะครับคุณผู้ชม
อย่าเพิ่งสิเออ
อ่ะสกายกับสติ๊ดก่อนอ่ะสกายกับสติ๊ดอ่ะ
สกายกับสติช
อันไหนป่วนกว่ากันฮะ
อันไหนน่ารักกว่ากัน
น่าจะสติชนะครับ
เออ
ใช่เพราะว่าสติชแบบว่ามีความทำลายล้าง
อ่า
ทำลายล้างแบบตั้งใจแต่สกายจะแบบทำลายล้างแบบว่า
ไม่ตั้งใจ
เออเผลอเลอ
อ๋อ
บังเอิญครับ
เออ
ใช่จริงๆสกายเป็นเด็กเรียบร้อย
ค่ะ
เออ
น่ารัก
ฝาก
จ้ะ
แฟนๆติดตามเนาะ22โรงภาพยนตร์
ครับ เอากล้องไหนครับ
ต้องหน้าเลยลูก
โอเค
แล้วก็ถ่ายไปมุม
เออ
ครับก็ขอฝากนะครับ Disney ครับ Lilo and Stitch ครับวันที่ 22 พฤษภาคมนี้นะครับในทุกโรงภาพยนตร์ครับแล้ว
อืม
อ่า
ก็
หนูฝากภาคไทยหนูด้วยนะ
ทักทาย
ครับ
พร้อมค่ะ
แล้วก็พากย์ไทยนะครับพากย์เสียงโดย Sky นะครับเรื่องแรกในชีวิต เข้าสู่วงการนักพากย์ครั้งแรกครับยังไงก็ขอฝาก ผู้ชมทุกคน เอ็นดูด้วยครับผมแล้วก็มีอะไรก็วิจารณ์ติติงมาได้ครับ
ครับ
คราวเผื่อจะมีโอกาสคราวหน้า
พูดถึง
ได้
ครับ
เรื่อง
ทำอีกทำเรื่องคอนเสิร์ตหน่อย
งานการ
LOL ล่าสุด moment
เมื่อคืนเลย
moment หนุ่มวายมันยังไงคะ มันมีกล้อง fancam เขาจับได้อยู่
อ๋อเมื่อวานใช่ไหมครับ
เออ
ก็เพิ่งมี โอกาสไปดู LOL ครั้งแรกในชีวิต
อ่า
ใช่ครับก็ไม่แปลกใจที่ทำไมแฟนคลับฟินขนาดนี้
เออ
ยังไงคะ
แล้วเราสัมผัสได้แล้วว่าเออในฐานะที่เราเป็นคนดูนี่เป็นยังไง
โอ้โหก็คือแบบ บิดอะ <laughs> บิดทุกคนอะ
เออ
โซนศิลปินก็คือไม่เว้น
เออ
ยังไงคะเราก็ต้องไปกันอันนี้
ครับ ก็พูดไม่ถูกอ่ะมันก็ เขินตัวร้อนอ่ะ
เขินคู่ไหนสุดเขินคู่ไหนสุด
<laughs> อะไรนะครับ
เขินคู่ไหนสุดคู่ไหน moment แบบกระจี้จักระจี้เราสุด
เยอะเลยอ่ะพูดไม่ถูกอ่ะ
นึกภาพเราถ้าสมมติต้องไปโชว์กับนานี้
<laughs> เราก็อาจจะเป็นคนละ way เรา way แบบว่ามิด
มิด
อ่า
เอาแต่บางทีแบบลมเพลลมพัดบนเวทีอะไรเงี้ย
ลมเพลลมพัด ก็โบกสะบัดสะบัดทักมาไวๆครับผม
เจ้าไวๆ ร้องได้ด้วยเนาะเออ แต่ว่า moment ที่เรา react แรงนี่คือน่าจะเป็นแบบเพิร์ธซาต้าป่ะ
ครับ ไม่น่าจะเพิร์ธซานต้าไม่ก็จุงดังสักคู่หนึ่งครับ
เออคือมันเห็น moment เขาแบบจุ๊บกันหรือยังไงฮะมันถึงแบบ
ไม่จะไม่ได้ว่าเป็น moment อะไรอาจจะจุ๊บไม่ก็เป็นแบบคำพูด
ตัวดิ้นขนาดนั้น อ่า
ใช่ครับ
เออคือเรารู้สึกว่าคู่เขาพวกคนอื่นเนี่ยคือมันเลี่ยนหรือว่ายังไง
ไม่เลี่ยนไม่เลี่ยนแต่แบบเราแค่เราไม่เคยเห็น moment นี้
เออ
คือเราเป็นแบบศิลปินด้วยกัน ก็คือแบบอาจจะแบบไม่ได้เห็น moment อะไรอย่างนี้พอมาดูคอนเสิร์ตแล้วแบบเป็น คู่จิ้น11คู่ใช่ไหม
เออ
ใน LOL ใช่ครับมันก็เลยแบบว่าเออใหม่อ่ะ
เออ
เป็นสิ่งที่ใหม่สำหรับเราแต่คิดว่าแบบแฟนแฟนๆน่าจะชอบมากๆแน่
เออ
แล้วเก้าอี้มันเต็มเหรอคะคุณถึงต้องไปยืนข้างหลังเพื่อนรักของคุณ
เต็มครับเพราะว่าผมมาสายครับขอโทษครับ
อ๋อ
รถติดครับ
เรียกว่าดูแบบเคียงบ่าเคียงไหล่กันไปหรอ
เออ
ครับ
ดูแบบประชิดกันหน่อย
ก็มีเพื่อนอยู่ไม่กี่คนในค่ายครับ
เลยเหรอ
ไม่ได้ขอเพื่อนนั่งเหรอลูก
เอ็นดู
อะไรนะครับ
แบบแบ่งให้นั่งหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้บอกนะ
อ๋อไม่ได้ขอเขาลากไปนั่งด้วย
อ๋อ
อ๋อยังไงก็ห่างกันไม่ได้อยู่แล้วแหละ
ห่างกันได้
อ๋อห่างได้
แต่ว่าช่วงนี้งานคู่กันเยอะมากมายพรีเซนเตอร์เป็นไง
ครับ
อืม
ความฮอตเราแฟนอันนี้มันเลิศเนาะ
ก็พอประมาณครับยังมีคิวได้อยู่ครับ
ได้อยู่หรอแต่ว่าเท่านี้ก็คือนี่ขนาดออกคนเดียวคือห้างก็จะแตกแล้วนะสกาย
ยังยังยังครับห้างเขากว้างใหญ่ครับพี่เหลือหลายร้อยเอเคอร์เลย
สกายห้างแตกรับไหมลูกสกายห้างแตก
ห้างแตกไหมห้างแตก
เออ
ห้างแตกไหม
ห้างแตกไหมยังไม่แตกครับยังพอได้อยู่ครับ
เออจริงๆเรารู้สึกไงที่แฟนๆเขาแบบว่าโห
โอ้ข้าม
มาแบบ support มากันเยอะขนาดเนี้ยทุกงานเลยอ่ะ
ครับ ก็ดีใจมากครับก็จริงๆต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนที่มา support สกายแล้วก็นานี้ด้วยทุกงานเลยครับก็รู้สึก
อืม
ดีใจมากเพราะว่าสำหรับเราเราเป็นคนแบบว่าออกจากบ้านยากอ่ะ
อ่าอ่าเรา introvert
แล้วแบบรู้สึกแบบขอบคุณทุกคนที่แบบอุตส่าห์ ตื่นอุตส่าห์แบบ เสียเวลาวันหยุดหรือว่าวันทำงานแล้วก็มาเจอพวกเราครับเพราะว่า โห เป็นผมผมคงขี้เกียจนอนอยู่บ้านนะก็ต้องขอบคุณความรักที่ทุกคนมอบให้เรา
กาย เอ็นดูตัวเองมากถ้าเป็นเราเราคงแบบว่าไม่แบบออกมาขนาดนี้
ขอนอนหน่อยเถอะอย่างเงี้ย
เออ
ไม่แต่แฟนๆเขาแบบตั้งใจวันนี้เขาก็มานะแบบไปดูเลย
ใช่ครับขอบคุณทุกคนมากครับ
ตามทุกงาน
เขามาดูอะไรสกาย
น่าจะมาดู หรือมารอจับผิดผมก็ไม่รู้
จะผิดอะไรมีอะไรจะผิด
ไม่รู้เขาชอบจับผิดผม
หรอเราโดนอะไรบ้างแฟนๆชอบจับผิดอะไรเรา
ใช่ เราเป็นเหยื่อ
โอ้รับบทเหยื่ออีก
อ๋อ
เราเป็นเหยื่อทำอะไรก็ผิดทำอะไรไม่เคยดีเลย
แล้ว
อย่างเช่น
ว้า
นานี้ชนะตลอด
อย่างเช่น
อ๋อ
อย่างเช่นอะไรคะที่มัน
เรื่องอะไรที่เราโดนเยอะๆเลย
ทุกอย่างอะเวลาเล่นเกมเวลาอะไรเงี้ยก็ แพ้
แต่วันนี้ก็
ทำอะไรก็แพ้
คีบได้ไม่ใช่เหรอ
คิดเมื่อกี้เหรอครับ
อ๋อ
ทีมงานช่วยครับ
ยอมรับตามตรง
จริงใจจังเลย
แล้วงานกับงานนี้จะมีอีกไหมคะแฟนๆจะได้ไปเชียร์
ครับ ก็เดี๋ยวมีปลายปีนี้คิดว่าน่าจะได้เปิดกล้อง
อืม
คิดว่านะครับถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะได้เปิดเรื่องอู
อืม อืม
ครับ
แต่สกายจะมีไป fan meet ด้วยนี่ใช่ไหมต่างประเทศ
ใช่ครับเดี๋ยวมีเรื่อยๆเลยครับ
เออ
เดือนหน้าก็เริ่มไปปลายเดือนนี้ก็มีไปเวียดนามด้วย
เออเวียดนามได้ไปคู่
แน่นอน
ใช่ไหม
ใช่ใช่เดือนหน้า
เดือนหน้า เดือนหน้าครับผม
ไปคู่กัน ไปคู่กัน
ครับ
แล้วของในเมืองไทยล่ะครับ
ในเมืองไทยเหรอครับ
เออ
ก็เดี๋ยวคิดว่าน่าจะมีหรือไม่ก็ เฮ้ยกลัวพูดอะไรผิดไป
จะมีสกายนานี้
เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันครับ
หรือว่ากลัวหลุดมีแล้วแต่ว่ายังพูดไม่ได้
ไม่รู้เลยครับ
เออปากสั่นปากสั่น
อาจจะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีนี่ด้วยนี่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องหลายคนเขาลุ้นกันว่าเออจะมีโอกาสแบบสกายนานี
อ่ะ
at Impact ไหม
Impact
ใช่สักครั้งหนึ่งความฝันบิ้วเลยบิ้วบิ้ว
เออ อืม
ไปทำอะไรไปขายของฮะ
เอาไปเล่นคอนเสิ
ไม่ใช่
ไป
ร์ตสิ
แฟน
Exhibition Hall 5 Hall 6เจอสกายนานี้ได้ครับ
เออ
เอา จริงมีความฝันไหมแบบว่าพวกพี่จะได้ไปเชียร์
fan meet fan meet
ผมเหรอสำหรับผมไม่มีความฝันเลย
อ๋อ
แต่เพื่อนเพื่อนเรามีความฝันเยอะมาก
อ่า
ดังนั้นเราต้องช่วยเพื่อน
สานฝันให้เพื่อนหน่อยได้ไหม
รอดู บัตรจะขายได้หรือเปล่าประเด็น
อ่า ได้
นู่นแฟนคลับเขามารออ่ะ
เต็มเลยหาแฟนคลับสิ
โอ้โห Impact มันเท่านี้
เออ
แล้วเราเท่าไหนอ่ะ
ไม่พออยู่แล้ว
เราตัวเท่านี้
เออ
อ่ะ
อ่ะสกายมูเตเลิฟตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับก็ของสกายก็อยู่ในช่วงเวิร์กช็อปครับ กำลังจะเปิดกล้องน่าจะเดือนหน้าครับ
ตอนนั้นเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็ในเรื่องเป็นนักมวยครับก็เดี๋ยวต้องไปต่อยมวยแล้วก็เดี๋ยวมีไป
บ้านไหม
เวิร์กช็อปกิจกรรมอื่นที่ไม่ใช่ต่อยมวยด้วย
ไอ้นี่คือต้องแบบหนักเลยแบบนี้ใช่ไหม
ประมาณนึงครับ
เพื่อเพิ่มตรงไหนช่วงไหน
ก็
เราอยากยืน
กลัวความว่า
ไม่รู้อ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเขาบอกให้ฟิตผมก็ฟิตไปก่อนแต่เขาไม่บอก
รู้อีก
เขา
ไม่ได้บอก
บอกว่าเราต้องถอดเสื้อ
ยังไม่ได้พูดทีครับ
แต่เราจัดไว้ให้แล้ว
ก็รอรอรอไปก่อนครับ
เออเอาพูดถึงทริปอีกนิดนึงทริปอเมริกาที่ผ่านมา
ครับ ครับผม
เป็นไงบ้างมันเป็นทริปที่ชาร์จแบตไหม
อันนี้ที่แม่กัน
ไม่แน่ใจว่าชาร์จแบตหรือว่าทำให้แบตหมดมากกว่าเดิมเพราะการไปเที่ยวแบบบางครั้งก็อาจจะทำให้
อ่า
ร่างกายล้านิดนึงแต่ว่าสภาพจิตใจเราก็อาจจะกลับมา fully แบบ recharge ได้ครับ
มันเป็นทริปอะไร
ก็เป็นทริปที่วางแผนไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วครับว่า จะแบบไม่รับงานแล้วก็อยากไปเที่ยว
อืม
work life balance นิดนึง
เออ
ครับ
ได้เที่ยวด้วย
แต่เป็นไงคะสนุก
16ประมาณ16วัน
โอ้ my god
โอ้ 16 วันเลยเหรอ
แล้ว หนูก็ใช้เงินเยอะเลยดิ
ใช่ครับ
เออ
ครับ
แต่ก็ ช่วงนี้เราทำงานหนักเราก็หารายได้ได้เยอะเหมือนกัน
ก็จริงๆมัน plan ตั้งแต่ก่อนงานเยอะแล้ว <laughs>
อ๋อเหรอ
ก็เลยงงเหมือนกัน
สกายตอบแบบวงการบันเทิงบ้างก็ได้ลูก
โอเค
ค่ะอาจจะสร้างบ้าน
เออ
ครับโอ้ตอนนี้กำลังแบบโอ้โหหนี้สินเริ่มเข้ามาแล้วครับ
สร้างเรือนอะไรไหมคะ
เออ
ใครรบกวนจ้างได้จ้างเลยครับผม
มีไหมสกายมีซื้อบ้านซื้ออะไรเหมือนเป็นแบบให้มันเป็นกิจจลักษณะบ้างไหมอย่างตอนนี้
เป็นเป้าหมาย
ทำงานเยอะแล้วอะ
มีก็มี
ของเรา
plan จริงๆก็มี plan อยู่แล้วแหละทุกคนก็คงอยากสร้างบ้าน
เออ
ให้พ่อแม่อะไรเงี้ยครับก็มี plan อยู่แล้วแต่ว่า
เออ
ก็อาจจะรอเรื่องความ timing ต่างๆรอเงินแหละครับผม
เออ รอเงินเงินพร้อมเมื่อไหร่ก็ทำเมื่อนั้น
<laughs> ใช่ครับ
เออเก็บเงิน
บ้านหรือเรือนหอ
อะไรนะครับ
บ้านหรือเรือนหอ
บ้านหรือเรือนหอ
เออ
เรือนหอไม่ต้องมีหรอกครับมีบ้านพอแล้วครับ
เอาแล้วเราต้องมีห้องให้เพื่อนเราด้วยไหม
อ๋อเอ้า
อะไรนะครับ
ต้องทำห้องให้เพื่อนเราด้วยไหมถ้าเราสร้างบ้าน
เออแล้วนานี้อยู่ไหนอ่ะ
เออ
ก็อยู่เชียงใหม่เขาไม่มาอยู่กรุงเทพหรอกเขาอยากอยู่เชียงใหม่
เอาเขาต้องบินมาทำงานไงเวลาเขามาทำงานไงเออเขาได้มีที่พัก
อ๋อมาทำงานเหรอ ก็ แวะมาได้
แล้วเราจะทำไปให้เพื่อนเราด้วยไหม
ก็เดี๋ยวมีทำไว้ให้ห้องหนึ่งก็ได้
บ้านเราอะ เออ
พาดหัวแล้วนะเออ
ครับ
เก็บเงินเก่งใช่ไหมลูก
อะไรนะครับ
เก็บเงินเก่งใช่ไหมเราก็คือช่วงนี้เก็บเงินสร้างบ้าน
ใช่ ก็ ใช้จริงๆใช้ผมเป็นคนใช้เงินค่อนข้างน้อยอยู่แล้ว
เออ
เวลาใช้ทีก็คือไปเที่ยวไปทริปต่างประเทศนั่นแหละครับ
เออ
หนูมีตังค์ออกจากบ้านกี่บาท
วันหนึ่งเหรอครับ
อืม
เงินสดไม่เคยมีเลย
หา
อ๋อสแกนอย่างเดียว
สแกนอย่างเดียว
อ๋อ
แล้ววันเดือนหนึ่งก็ใช้แบบไม่เยอะใช่2-3 หมื่นประมาณนี้
ฮะเดือนหนึ่งอะนะ
ใช่
หนูประหยัดมากเลยอ่ะ
ใช่นะว่าพี่เองเหรอ
กินอะ
ก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟ
เอาเหรอแล้วออกงานหนูกินอะไรอ่ะ
แค่นั้น
ออกงานก็
กินข้าวกล่อง
ทีมงานเขาก็เลี้ยง
อ๋อ
แล้วก็กินฟรีแล้วเอากลับบ้านบางครั้ง
อันนี้คือสาเหตุที่ทำให้เรารับงานเยอะรับงานบ่อยๆ
จะได้กินข้าวฟรี
อ๋อ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ไม่หนูประหยัดอย่างนี้มานานแล้ว
ไม่จริงๆไม่ได้ประหยัดหรอกมันก็ แค่แบบวิถีชีวิตเรามันไม่ได้แบบมีความจำเป็นที่ต้องใช้เงินอะไรขนาดนั้น
อืม
ครับ
ค่ะแล้วนานี้ก็ประหยัดเหมือนกัน
แต่นี่เหรอ
อ่ะอ่ะได้ทีแล้วอ่ะให้แค่
ประหยัดเป็นบางเวลาแล้วกัน
เออ
อาจจะมีแบบ moment ที่เขา อยากประหยัดแล้วก็มี moment ที่ฟุ่มเฟือยก็ฟุ่มเฟือยไปเลย
อ่า
ใช่ไหมครับ
<laughs> โอเคนะ
อ่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หล่อจังเลย
อ่ะพี่การถ่ายรูป